ชาวไทยซิกค่ะประกอบพิธีถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ชาวไทยซิกจำนวนมากค่ะนำนำโดยนายศักดาสัจจมิตรประธานชมรมสันติสุขไทยอินเดียและเป็นอดีตและก็มีอดีตนะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในพื้นที่ค่ะนายวิลาสจันทรพิทักษ์ค่ะร่วมกันประกอบพิธีถวายอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช โดยมีการประกอบพิธีทางศาสนาและการกล่าวยกย่องเทิดทูนพระพระมหาราชาผู้ยิ่งใหญ่ที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อชาวไทยซิกอย่างล้นพ้นและหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้ชาวไทยซิกสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยจะน้อมนำเอาความคำสอนของพระองค์ท่านมาปฏิบัติเพื่อถวายให้พระองค์ท่านที่เปี่ยมล้นไปด้วยความดีมากมายมหาศาลเกินคำบรรยายและขอให้สมเด็จพระพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงพระเจริญ ภายในงานมีการทำพิธีสวดอาราดาสซึ่งเป็นการสวดที่ศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้ทุกอย่างจากพระผู้เป็นเจ้าขอให้พระองค์ท่านเสด็จสู่สวงสวรรค์ชั้นสูงสุดในรูปแบบของการนิพพานหลุดพ้นจากวัฏจักรการเวียนว่ายตายเกิดและได้พบกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าดูแลปกป้องแผ่นดินไทยตลอดชั่วนิรันดร์กาล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรีเสด็จสู่พระราชสมบัติตั้งแต่วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เป็นพระมหากษัตริย์ไทยผู้เสวยราชยาวนานที่สุด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้พระราชทานโครงการนานับประการมากกว่า สี่พัน โครงการทั้งการแพทย์สาธารณสุขการเกษตรการชลประทานการพัฒนาที่ดินการศึกษาการพระศาสนาการสังคมวัฒนธรรมการคมนาคมตลอดจนเศรษฐกิจเพื่อประโยชน์สุขแห่งพสกนิกรในชนบททั้งยังทรงขจัดปัญหาทุกข์ยากของประชาชนในชุมชนเมืองเช่นทรงแก้ปัญหาการจราจรอุทกภัยและปัญหาน้ำเน่าเสียในปัจจุบัน นับตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พระองค์แปรพระราชฐานไปโรงพยาบาลศิริราชอันเนื่องมาจากพระโรคไข้หวัดและพระปัปผาสะและพระปัปผาสะอักเสบและได้เข้ารับประทับรักษาพระอาการประชวรณอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราชตลอดมาจนกระทั่งวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า พระอาการประชวรได้ทรุดลงตามลำดับ และสวรรคตเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที สิริพระชนมายุ แปดสิบแปด พรรษา สองร้อยแปดสิบเจ็ด วัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นความจงรักภักดีนะคะ ของชาวไทยซิกนั่นเองค่ะพระอาจารย์
ใช่ชาวชาวไทยซิกเนี่ยส่วนหนึ่งที่อาจารย์รู้จักนะเพราะว่ามีมีสหธรรมิกเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ อืม
ก็เขาสนใจในเรื่องของศาสนาพุทธมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะหลักคำสอนของชาวซิกเนี่ยบางส่วนก็ก็ยกย่องพระพุทธศาสนา
ค่ะ
อย่างเช่นที่เขาได้ปรารภว่าขอให้องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานั้นได้เสด็จสู่สวงสวรรค์ชั้นสูงสุด
ค่ะ
และก็ได้เข้าถึงความหลุดพ้นหรือพระนิพพาน
ค่ะ
แล้วก็ได้พบกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือคือสอดคล้องกันเพราะว่าเขาเขาเข้าใจหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนา
อืม อืม
ซึ่งพระอาจารย์เห็นหลายครั้งนะฮะเวลามีกิจกรรมเช่นวันวิสาขะที่จัดท้องสนามหลวงวันมาฆะวันอาสาฬหะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยจะมีชาวไทยซิกที่ที่โพกหัวเนี่ยไปที่ท้องสนามหลวง
อืม ไปร่วมงานร่วมกิจกรรมใช่ไหมคะ
ไปร่วมงาน บางทีก็ไปสวดมนต์บางทีก็ไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุซึ่งพระอาจารย์เห็นแล้วก็คือเออว่าทางชาวไทยซิกเนี่ยคือเขามีความเขาเรียกว่าความศรัทธาอยู่ในในของพระพุทธศาสนาและอีกอย่างหนึ่งก็คือคำสอนของศาสดาเขากับศาสนาพุทธนี่คล้ายๆคลึงกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่นี่คือการเข้าถึงอมตะธรรมก็คือการไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดนะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชาวไทยซิกเนี่ยศาสนาซิกเนี่ยก็เกิดที่ประเทศอินเดียเหมือนกับศาสนาพุทธเรา
ค่ะ